ละนุ่มยันโซเดอมองเศร้าเหมารถมาบ่ได้ยางรถกะรถห่างไว้ฟ้าข้างกะบอมี ขันว่าเป็นแบบนี้ที่ดีตัวรอไปหา อยู่บ่เด้บัดนี้ ป้าโทยนางมาเอ้ยรอแม่ เมื่อนี้ไปหาพญากันนะ หามึงเฮ้ย
พระเอกพรวิไสนาฏศิลป์พี่น้อง
โอ้ยเลยนะ โอ้ยเลยนะลงมาว่าผู้หญิงที่เราอยากมาว่าสายตาก่อนนั่งกระเด็นก็เสือก่อนตาน้องแก้มแล้วก็แก้มมาทับมันจะเป็นสายว่าก็ไม่ได้ที่ว่าเพียงไรซอยขอเบาที่ขอว่าน้ำแม่สักเท่าไหร่แต่แต่ที่มี ที่คนเก่งเต็มใจเก่งนั้นเซ็กซี่ที่บอก อย่าดีเลยไปน้องสาวอย่าดีเลยไปน้องสาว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 น้องอะไรแต่สิ่งที่ห้ามไม่ได้ดีคน ว่ากันรอ เรา อยู่ตึกตัวน้อง อีห่ามึงเอ้ย จ้างมาหกเจ็ดแสนสมตีตัวทีตัวแดง ขันว่าบ่แม่นรุ่นอ้ายเนี่ยกินตีนได้ โอ้พี่น้องหลายเว้ย คือสิสบายดีกันเบิดได้เนาะ คันบ่สบายคือสินอนอยู่ห้องหมอพุ่นเด้ เอาหัวที่เจ้า เฮ้อ อ่ามึงเฮ้ยคือบอกไปจังสั่นมันนี่ โอ้ ไปรักทงอาจารย์ซักเมืองมาหามไม่ได้มาบ่ได้ อย่าว่าสั่นว่าสี่ไหนยืมก่อนหัวหน้าเขาบอกกาเจียมอันตรายอีใส่ให้คุ้มค่า
อาจารย์ อาจารย์ศรีเมือง อาจารย์ศักดิ์มอน
โอ้อาจารย์สิงห์มาก็อาจารย์สังวรเนาะอย่าสีปากที่รักผมก็มาหาเลย สังเกตโอ้สังหรณ์เบิ่งก่อน พี่น้องขึ้นมานะ โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อหาโทรศัพท์แป๊บหนึง เออ ได้เบิดทุกอย่าง บ่ได้แต่เป็นบ้าเท่านั้นแหละ บ่ เอามาที่เศร้าพันมันก็มีทอดอยู่ไหน เออ แล้วเขาอนุญาตครับโทรศัพท์กันผู้สาวเก่าอะไรนี่ เอาหัวที่เจ้าหัวเรามาบ่จักหำ โอ้ย แสบด้วยเบียร์บ่ได้ซื้อกินเบิดมือก็บ่เมา ถ้าเบียร์ซื้อเบิดมือก็บ่กินได้ข่อย เออเอาอยู่ดีมีแห้งให้เจ้าได้ทำได้แท้งจนได้ปั้นสลิปตา เขาจะให้อวยพรเข้ามาที่สาวพัน เอาจอกแม่ ขอบมุกขอบใจได้ไรโอ้ยกินลงไปอ่อนทำบาป ใบขาดมีแต่บางอีเต้าได้เขาเอาเนี่ยเพราะข่อยบอกเออแค่ในตัวนี้บ่ได้ทอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฝ้าวข้ออนุญาตนับกันได้เท่าไหร่ดิ สิบพันเก่าๆฮะ จบเลยเว้ยขั้นข่อยลองได้ เอาเรื่องจอบเรื่องเดียวเขาบ่ได้เอาได้ข่อยกินเบิร์ตเบียร์น้ำแข็งเขาบอกิน ครับผม เฮ้ยหามึงเฮ้ยส่วนลำอย่างน่ะ หมอลำหมอ
บอกจอย
จอยบ้าที่บักเป่า
โอ้
หามึงไอ้มากระโดงกัน โอ้
กูหลงสื่อมัน
มันกระโพดอีนี้
หาเหี่ยวมึงเลย
โอ้ย
แต่งโตเนี่ยนี่แต่งอีสังขึ้นมานี่เขาเอิ้นอีสังนี่ฮะ
นี่บอ หมอลำไหนนี่หมอลำ
หมอลำหมอลำกับแต่งโตจังสิบ่
หมอลำหมอลำ เป็นหมอลำดีจะแสเป็นหมอถอนแขวอะไร
นี่นี่จะเฝ้าจะเฝ้าถ้าเป็นหมอลำดีๆลองลองลำให้เพิ่นฟังเบิ่งที่จังสิเสือ
ให้รับอยู่บ่เนี่ย
ให้ลำเว้ยหมอลำก็ต้องลำธรรมดามันต้องลำ
ดูถูกก็ใครรับบ่เป็น โอ้ยใครจะมาเสียงดีหรือว่านี่ที่ขี่มาหกกองคุณ
เอา ลองเบิ่ง
ครับ
ข้าสันข้าสันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่เสือได้ว่าจะเป็นหมอลำ
อาดีเจอาดีเจ เป่าขึ้นหมอเออหมอแคน เตรียมรับประทานฟังลำพี่น้อง
ไม่ยั้งหันมาสั่นไม่ยั้งหันมาสั่น ไม่ยั้งหันมาสั่น
เฮ็ดอีสัง
สินสิน
สีลำศีลศีลออกศีลหมอลำต้องมีศีล
สินอีสังก็มันสิขึ้นคือสิขึ้นตีม่วนใช่ปะ
มาซะว่า แบบยิ่งสิกูแม่เลยเว้ย เลิกบักอยู่ฟังอีกอเด้อบักเขียบบักม่วงก็คือกันนี่แล้ว อยู่บ่ข่อยมันบ่ตายเลยคือหาที่แนวสิแตกหามึงเลย โอ้ย มาลำบ้านนี่คันหูว่ามวนจะสีมาแต่มือว่านี่เด้แต่ว่ามาบ่ได้ฝนตก โอ้ยอย่าว่าสันว่าสีต่อครับองค์ หัวกะโหลก
บ่ได้ว่า
อะ
บ่แม่นหัวกะโหลด
หัวยังสั่นหัวใสขาวบ่
บ่ บักอันนี้ก็บ่จักอีสังพญา
พญาบ่เนี่ย ห่วย พญายังวะ
ลูกเจ้าฟ้าราชากษัตริย์เขาเอิ้นพระโอรสหรือว่าโอรสจังซี่
ลูก ลูกเจ้าฟ้าราชกษัตริย์
แม่น
โอ้หมอนี่มาบ่ได้ธรรมดามาไกลเลย ข้ามาลูกเจ้าฟ้าให้ถามแม่ที่วะ
ถามอีสัง
เล่าไก่หน่อยเรื่องฟ้ามีจักดวง
บักฮานี่สมาถามไปจังสั่น
เอ้าเขามาดูเจ้าฝ่าเนาะ
เจ้าฟ้าอยู่แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าเจ้าฟ้าอยู่ทั้งป่าจังสั่นมันหมายถึงว่าเจ้าฟ้าราชากษัตริย์ลูกพญาราชารู้จักบ่
ลูกปัญญาลาซา
แฟน
บ่นี่บ่แม่นทีมบ่แม่นเวทีทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเวทีของเจ้า
ราชโอรสบ่จักบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ลาสะโอรถอีกแห่งไปไกลบักฮามึงเอ้ย
ภาพเพิ่น
เอาไปใส่อีก
รถตุกตุกบ่ได้รถจักร
บักฮานี่จะมาลวงแต่ว่า มันบ่แม่นรถตุกๆบ่แม่นรถจักรบ่แม่นรถเมล์ ราชโอรสหมายถึงว่าพญาราชาเจ้าฟ้าราชากษัตริย์ไพร่ฟ้าประชากรพนับถือลือนา
ลูก เออ แห่งไปไกลเพราะว่าลูกกษัตริย์ โอ้ย ลูกสัตว์นี่มั่วข่วยบ่ได้หมาวะ
เฮ้ยมันบ่แม่นมั่วพวก กะจังว่าเจ้าฟ้าราชากษัตริย์กะจังว่า บ่เข้าใจอีหลีเว้ย บักฮานี่มาอยู่แต่เฮิงยังบ่เข้าใจ
บ่ได้เรื่องนี้ คันว่าจักสัตว์ไหนครับ อันนั้นบ่ หมอลำ
ฮะ
ห่วย
<laughs> มีบอลไปแล้ว
โอ้ย อย่า โอ้หัวขวัญคนที่เป็นอีสานมากก็หัวขวัญกัน ข้าไปหัวหน้ามีการตีกันเกิดขึ้นไหนจะหน่อย
บ่มี นะ คันบ่จักอีสัง มื้อนี้สิเว้าสู่ฟัง
อีพ่อบอกไปหาบอก
นี่ อนุสาเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่ว่าสิไปหมันแซ่หมันสาวขอ
เฮ้อ อีพ่อกับอีแม่บอกให้ตายบ่เนี่ย
ใต้คือบ่ได้อีก
ตายมึงเฮ้ยว่าจะ
บักฮานี่ ก็บอกไปทั่วทีทั่วแดนเนี่ย
บ้านเมืองเขาตายเบิดอยู่เฮิงก็สิได้สมบัติจะเถื่อเฮา
เดี๋ยวนี้มีแต่มึงแต่สิตายกูมึง
โอ๊ย
อ้ายเดียวมึงเอ้ย
ไปที่สันเฮา
ไป บ่ต้องเสียเวลาบ่นี้ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ไป
เนาะ
ฟังฟังพ่อกับแม่สิไปหมั่นสาวให้อนุสาแท้จริงหรือบ่บ่นี้
ไปเรียกว่าเสด็จเนี่ยไปเฮาฟังไปแบบ
บ่นี้ ซะก่อน
อันเจอาจารย์อันเจ ก็จังว่าไปไปถอดเอาห้อยฟ้าเพื่อยาไม่จังว่าฟ้าฟ้าฟ้าแล้วค่อยไป
พี่พี่
โอ้ที่จะบอกโอ้ยห้าเหยียบมันเลยกูจะขึ้นแน่ๆเนี่ยได้ยินเสียงแค่บ่ได้
ลาบินไปมา ดวงจิตทิ้ง เสียงตัวเองเป็นตาหน้าไทย มาประเบือนของหลายว่าอยากเห็นว่าอยากพอ แต่ใจหลอกห้องว่าหาย แทนการเขาลา ว่าขอว่าเขาล้วน แต่ใจว่าเป็นเขาที่ว่าเศร้า ใจน้อง
มาว่าสิบ่กินกบจะเถื่อได้เห็นหน้าข่อย
เอาปรากฏใจคิดฮอดตามคำขอพี่น้องบ้านเฮาหน้าเวทีกันละกันเด้อ ดวงใจเอ้ยทำไมน้องคิดถึงเขาจัง
ก็ก็เห็นก็รักคุยใส่นะ ภาพติดตาบอกว่าให้ลืมมัน